สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับน้องอ่อมเอ๋ม หลายคนครับยังรอเลขธูปของเพิ่นอยู่ ผมได้คุยกับน้องเพิ่นครับ หลังจากที่เลขออกประมาณวันสองวันนี่แหละ เพิ่นส่งเลขธูปมาให้เบิ่งครับว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ตั้งใจขอดอก แต่ว่าบังเอิญว่าจุดธูปแล้วเลขมันได้สามสามหกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ซึ่งน้องเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าบ่ค่อยได้ซื้อเลขซื้อหวยสินะ ถ้าหากว่าเพิ่นเป็นคนมักซื้อเลขนะ ที่ว่าเพิ่นจุดธูปได้เมื่อกี้อะ เพิ่นจะได้เงินประมาณนี้แหละ ผมคิดว่านะ นี่มั้งครับเป็นเหตุผลที่ว่าน้องจุดธูปแล้วได้เลขสามตรงๆ เพราะว่าน้องเป็นคนที่ว่าไม่ชอบเลข เป็นคนที่ว่าบ่ชอบแบบ <coughs> เสี่ยงโชคแบบนี้นะ เลยจุดธูปได้สามตัวตรงๆ เลขเพิ่นก็เลยเข้า มื้อนี้ครับ บางคนเนาะที่ว่าผมเอาเลขธูปลงอยู่ในเพจครับ ผมเอาเลขธูปลงหลายมือละ แต่ว่ามื้อนี้ผมรอเลขธูปจากน้องอ่อมเอ๋ม เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวหนูน่ะจะขอจุดวันพระ กระซึ่งว่ากระซึ่งวันที่ ยี่สิบ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ยี่สิบ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อกี้ น้องเพิ่นก็จุดเลขธูปวันพระพอดี พอเพิ่นจุดแล้ว เพิ่นก็มาฝัน เหมือนกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เลยสามสามหก เพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นจุดเลขธูปได้สามสามหกหลังจากนั้นครับเพิ่นฝัน เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปกินข้าว อยู่เฮือนไผกับบ่ฮู้ แต่ว่าในความฝันน่ะ ตัวเองน่ะไม่หิวหรอก แต่บัดบัดพอไปฮอดแล้ว ไปเห็นกับเขาวอยาก ก็เลยไปนั่งกินกับเขา นี่คือความฝัน หลังจากที่ว่าน้องจุดเลขธูปได้สามสามหกแล้วก็มาฝัน มื้อนี้ครับ น้องอ่อมเอ๋มเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่นจุดเลขธูปแล้ว แล้วก็คืนนั่นแหละก็มาฝัน มาฝันว่าตัวเองเนี่ย ลักษณะเหมือนกัน อาจจะไม่เป๊ะๆก็ได้ เพิ่นว่าเพิ่นได้กินข้าวเหมือนกัน แต่ว่าในความฝันครั้งนี้คือ กินข้าวไกลหน่อย ผมขออนุญาตบอกเลขธูปก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าความฝันให้ฟัง น้องอ่อมเอ๋มเพิ่นจุดเลขธูปงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ เพิ่นจุดเลขธูปได้สามสามหก งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด น้องอุ้มแอมอุ้มแอม น้อง น้องอ่อมเอ๋ม จุดธูปวันพระ วันที่ยี่สิบเมื่อกี้ครับ น้องจุดเลขธูปได้ ห้า เก้า สี่ บ่แม่นห้าเก้าสี่ ห้าหกสี่ กะลองพิจารณาเบิ่ง จะเป็นห้าหกสี่หรือห้าหกหนึ่งหรือห้าเก้าสี่ ห้าเก้าหนึ่งเนาะ เลขห้าหกเนี่ยมันชัดอยู่ แต่ว่าเลขสี่มันจะกลายเป็นเลขหนึ่งหรือเปล่า มันบ่ชัดนะ ลองเบิ่งกันเลยครับ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าไม่สันทัดเรื่องตัวเลข เพิ่นก็บอกประมาณนี้เหมือนกัน ห้าหกสี่หรือห้าเก้าสี่ ห้าหกหนึ่งหรือห้าเก้าหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเลขตัวท้ายมันไม่ชัดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ นี่คือเลขธูปของน้องอ่อมแอ๋ม เพิ่นจุดเลขธูปได้เพิ่นก็มาบอกมาประมาณนี้ แล้วก็เพิ่นก็เล่าความฝันให้ฟังนำเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ทุกคนได้ฟังครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเนี่ยฝันว่าได้ไปกินข้าวไกลมาก เพิ่นนั่งรถอีหยังดอกสักอย่าง แต่จำไม่ได้หรอกว่ามันเป็นรถกระบะรถเก๋งหรือรถตู้เพิ่นบ่ฮู้นะแต่จำได้ว่าตัวเองเนี่ยคือนั่งรถ แล้วก็เดินทางไปกับรถเนี่ยช่วงเวลาในความฝันอ่ะ เพิ่นบอกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงเพราะว่าหิวข้าวหิวข้าวมากน่าจะเป็นช่วงเที่ยงล่ะ แดดแห้งๆแต่ว่าข้างในรถน่ะมันมีแอร์ก็เลยรู้สึกเย็น แล้วน้องก็นั่งรถไปขับไปเรื่อยๆแต่มันขับไกลมากนะขับไกลมากเหมือนกับว่าตัวเองขับผ่านภูเขาผ่านทะเล แล้วน้องเอ็มก็ไปลงอยู่บนร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งสองข้างทางเนี่ยมีแต่ป่ามองไปข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนกับภูเขา แล้วข้างหน้าเนี่ยข้างทางเนี่ยที่ว่ารถจอดเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกับร้านเพิงเพิงไม้ทั่วๆไปนี่แหละย่างลงไป แล้วก็มีคนเอาสำรับกับข้าวอาหารเนี่ยวางไว้รอเต็มอยู่ น้องเอ็มเพิ่งกันย่างไปป่ะเนี่ยแล้วก็ไปล้างไม้ล้างมือแล้วก็ไปนั่งกิน ผมเลยถามว่าอาหารที่กินน่ะคือมีอย่างแน่น้องตอบว่าจำบ่ได้รู้แต่ว่าตัวเองนี่คือหิวแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็ไปนั่งกิน กินหลายอย่าง กินหลายอย่างพอสมควรพอกินแล้วก็รู้สึกอิ่มอิ่มมากๆ นี่ครับ นี่คือความฝันของน้องอ่อมเอ๋มลักษณะเหมือนกันกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ฝันว่าได้ได้กินข้าวเหมือนกันงวดนี้กับฝันว่าได้กินเหมือนกัน หรือว่าเลขมันจะมาตัวไหนงวดเมื่อกี้น่ะสามสามหกเนาะมันแบบตรงๆเลย แต่งวดนี้คือเลขธูปเหมือนที่เห็นครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แล้วแต่คนมักจะมักเลขตัวไหนก็ลองพิจารณาได้อาจจะเป็นห้าหกสี่ห้าหกหนึ่งห้าเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งก็ลองมึงครับ แล้วแต่ว่าคนจะชอบเนาะเพราะว่าผมก็เอาตัวเลขกับเลขธูปของน้องครับมาให้ทุกท่านพิจารณาหนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดก็ต้องขอขอบคุณน้องอ่อมเอ๋มอีกรอบนึงครับเพิ่นทักมาบอกทักมาเล่าแล้วก็เอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาซื่อๆงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้น้องก็ต้องบอกครับว่าน้องก็บ่ได้ตั้งใจขอ และก็ไม่ได้ตั้งใจจุด และก็บ่ฮู้หรอกว่ามันสิออกหรือบ่ออก แต่ที่สำคัญครับถือเลขโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจถือเลขก็ได้บ่หลายดอก แต่ก็ได้พอน้อย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยสันทัดเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค แต่ว่าหนูบังเอิญมากเลยนะบังเอิญสุดๆจุดแล้วมันได้ตรงๆบ่คิดดอกว่าเลขแบบนี้มันจะออกจ้ะนะงวดนี้น้องก็เลยขอจุดวันพระ เพิ่นก็เอาเลขแนวทางครับมาให้ทุกคนได้พิจารณา ตอนแรกว่าผมสิถามมาปกตินี่คือน้องเพิ่นจุดเนี่ย จุดกี่ครั้ง เพิ่นว่า เพิ่งเพิ่งจุด ได้ไม่แค่กี่ครั้งนะ เพิ่นจำได้เลยแหละจำได้เลยว่าแทบจะบ่ค่อยได้จุดเลย แต่ว่า งวดที่ว่า สามสามหกเนี่ยคือ จู่ๆเนี่ยเพิ่นรู้สึกว่า เพิ่นอยากจุด เพิ่นก็เลยไปจุดครับ ผมถามว่า ไปจุดเลขที่ไหน เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าว่าเพิ่นไปขอเลขอยู่ไสสินะ ผมพยายามถามเนาะเพื่อได้มีโอกาสเผื่อทุกคนได้ฟังอยู่ได้มีโอกาสได้ไปขออยู่ที่นั่น แต่น้องอ่อมเอ๋มน่ะเพิ่นบอกว่าเลขธูปน่ะ หนูบ่ได้ไปเอาบงหันดอก แต่ว่าหนูน่ะ ไปเอามาจากบ้าน บ้านของหนู มันมีเลขธูปซึ่ง คือ บางบางร้านเนาะเวลาไปซื้อเลขธูปมาอ่าแพ็คหนึ่งนะมันจะมี มันจะมีเลขธูปที่ว่าสอดอยู่ในในในธูปนะ นั่นละน้องเพิ่นก็เอาเลขธูปที่อยู่ในหิ้งพระนั่นล่ะ ไปจุด นี่คือที่ไปที่มาของเลขธูปบ่แม่นว่าไปซื้อเลขธูปทั่วไปไหนแต่นี่คือเลขธูปส่วนตัวที่ว่าอยู่อยู่กับน้องอ่อมเอ๋มครับมามามาตลอดเลยสินะ งวดนี้ลองมือก็ได้เพราะว่าเลขธูปก็มาจากที่เดียวกัน จุดก็วันพระเหมือนกัน แล้วก็ ฝันว่าได้ไปกินข้าวเหมือนกัน งวดนี้ก็ขอให้ออกตรงๆเหมือนกัน ขอภาวนาให้มันออกแบบสามตัวตรงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นห้าหกสี่หรือห้าเก้าสี่ ห้าหกหนึ่งหรือห้าเก้าหนึ่งครับ บางทีว่างวดนี้มันอาจจะหลายหางแต่นอกก็แล้วแต่คนชอบครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนในหลายครับ ขอให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้ ขอบคุณหลายสวัสดีครับผม